สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเปิดคลิปที่ห้างเนาะ คือวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะมินก็มาเที่ยวห้าง ทุกคนมันแบบ ประหลาดมากเลยอ่ะ ที่นี่คือ H&M ต้องต่อคิวเข้าอ่ะ Oh no ทุกคนเห็น H&M ตรงนี้ไหม คนที่ยืนเยอะๆตรงนั้นน่ะคือต่อคิวเข้า H&M อยู่นะ เฮ้ยเบอร์นั้นน่ะ เราก็เลยเลือกแล้วว่าเราจะไม่เข้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะจะเห็นว่าแบบคนเยอะมาก ต่างจากวันก่อนที่มินน่ะมา เยอะ เยอะทุกทาง ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็คือเยอะหมด เยอะเวอร์เวอร์ ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน คนดูสิเสื้อผ้าเด็กน่ารักมากเลย โอ้ตัวจิ๋วนี่น่ารักมากนะ เราเตะบอลกันยัง เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันก่อนนะคะ เพราะว่าเช้ากินกันข้าวมากันตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แบบน่าจะบ่ายได้แล้วแหละ มินก็ไม่ได้ดูนาฬิกา เราก็เลยจะไปกินข้าวกันจ้า มื้อนี้เราจะกินร้านนี้นะคะ เป็นไก่นันโด ต่อคิวก่อนเราขึ้นมาแล้ว คือข้างหน้า คือตรงนู้น ตรงนู้น ที่เห็นเป็นแบบเขียวๆแดงๆตรงนั้นนะ แต่ว่าคือเนี่ยแถวยาวไปถึงตรงนี้ mission ยกเลิกนะคะ กินอย่างอื่นค่ะ ตอนนี้เราเข้าร้านมาแล้วนะคะทุกคนก็พอเข้ามาเนี่ยพนักงานเขาจะให้เราสแกนเนาะเหมือนไทยชนะบ้านเราเนาะก็คือด้านนี้ เราก็ใส่ข้อมูลไปซึ่งเขาจะขึ้นมาก็จะเป็นแบบมีสาขาให้เราเลือกนะคะเป็นสาขาไหน แล้วก็ใส่รายละเอียดข้อมูลลงไปซึ่งเดี๋ยวมิ้นขึ้นให้ข้างๆเนาะว่ารายละเอียดข้อมูลที่เราต้องใส่ลงไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นสแกนเอาเป็นเมนูเนาะก็เหมือนที่ไทยเหมือนกันก็เราลดการที่จะสัมผัสเมนูนะคะเราก็เลือกเป็น เมนูที่เราอยากจะทาน Tropical Smoothie นะคะ รู้สึกจะมี Pineapple Mango แล้วก็อะไรสักอย่างผสมกัน3อย่างเนาะส่วนของ ตอนนะคะเป็น Iced Tea นะ จานนี้เป็นของมิ้นเองนะคะ เป็นแพนเค้กเนาะ banana pancake ส่วนอันนี้เป็น mac and cheese ก็จานนี้
ออมเล็ตปูโฟม่า
อันนี้เป็นออมเล็ตชีสนะคะ ของเด็กสเตอร์ ไปกินก่อนนะ นี่นะคะ มิ้นท์น่ะมาซื้อหมอนนะ อยู่ที่ ในห้าง westfield เนี่ยแหละ ชื่อจอห์นอะไรสักอย่าง ก็คือได้หมอนกับ ปลอกหมอนมาแล้วเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆเนาะตรงที่เป็นชั้นบ้านนะคะ ชั้นที่เป็นเหมือนแบบบ้านต่างๆนานา ไม่ได้ถ่ายมาเนาะเพราะว่าแบบมัวแต่เลือกหมอนอยู่ อันนี้ก็เป็นแบบชั้นล่างเป็นเสื้อผ้า ซึ่งในห้างมันเหมือนเป็นในห้างอีกทีหนึ่งอะห้างซ้อนห้าง มันก็จะมีแบบแบรนด์เนมต่างๆมากมายเลยนะเนี่ยอย่างงี้ก็จะมีแบบ เสื้อผ้าแบรนด์แบบ Tommy แบบนี้ มีแบบลามงลาแมอะไรในนี้ด้วยนะทุกคน ตัวนี้ 90 ปอนด์ ตรงนั้นก็มีเป็น Hugo Boss อะไรอย่างเงี้ย Diesel น่ะเห็นไหม แล้วก็มีแบบแบรนด์เครื่องสำอาง Clarins Clinique โอ๊ย เยอะแยะเพื่อนๆ Jo Malone ก็มีจ้า ตอนนี้เราอยู่ในร้านไอศกรีมกลอมนะคะ ซึ่งเป็นร้านไอศกรีมที่มินชอบมาก ตอนไปอิตาลีคือแบบกินแทบทุกวันนะ ที่อังกฤษก็เห็นว่ามีที่สาขานี้ พอดีว่ามิ้นมันลง ที่ ป้ายรถเมล์พิคคาเดลี่เซอร์คัสนะคะ มันใกล้มากๆเลย มิ้นก็เลยเข้ามานะ เพื่อจะได้มากินไอติมนี้ พอเราฟังจากเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมา จ่ายเงินเสร็จแล้วเนาะ แล้วเราก็เอาใบเสร็จที่ได้เมื่อกี้มาให้กับคนตักไอติมตรงนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ตักไอติมให้เรา And choc chip เขาก็จะไปตักให้เรานะคะ แล้วเขาถึงจะส่งกลับมาให้เราอีกทีนึงเนาะ ไซส์ที่มิ้นสั่งไปเมื่อกี้เป็นไซส์ medium นะคะ อยู่ที่ 4.9 ปอนด์ Thank you. นี่นะคะ พอเราได้ไอติมมาแล้วนะ ปกติอ่ะมันก็จะเป็นที่เก็บ ช้อนใช่ไหม แต่รอบเนี้ยเขาจะให้เป็นแบบซองแบบนี้มานะคะ ในเนี้ยก็จะมีทั้ง ช้อนพลาสติกเนาะ แล้วก็ทิชชู่นะ เพื่อที่ให้เราจะไอติมอันนี้นะคะ ผมเหนียวมาก นี่ ก็จะได้ช้อนแบบนี้ ก็จะไม่ปนกับใครเลยนะคะ ช้อนใครช้อนมันนะ ใช้ตักไอติม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็น iconic ของที่นี่นะคะ ไอจอดิจิตอลใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะ ไอติมเมื่อกี้เสร็จไปแล้วนะคะ ก็เข้ามาในร้านที่ชื่อว่า lillywhites นะ มันจะเป็นแบบตึกตรงหัวมุมเลยใกล้ๆกับคิวปิดตรง Piccadilly Circus นะคะ ก็มันจะมีแบบพวกอุปกรณ์กีฬามากมายมากเลยนะ แล้วก็รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยถูกมากเลย มันก็ค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะเพื่อนๆ เอาง่ายๆว่ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อใครแบบจะมาหารองเท้าให้มาที่นี่เยอะมาก แล้วตึกนี้มันมีหลายชั้นมากเลยทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่ามันมีหลายชั้นมากนะ มีลิฟต์ด้วยจ้ะ ใครจะขึ้นลิฟต์ไปชั้น6แล้วค่อยๆเดินลงมาก็ได้นะ นี่คือตึกที่มิ้นบอกนะคะ เมื่อกี้ lillywhites เนาะที่เราเข้าไปแล้วแบบมีของเยอะๆ คือทั้งตึกเนี่ย เป็นแบบของกีฬาหมดเลย ใครจะมาซื้อแบบเสื้อบอลฝากก็มีนะ มีแบบทุก เรียกว่าทุกอะไรนะ ทุกทีม เสื้อบอลก็คือมีทุกทีมเลยนะคะ มาหาดูได้เนาะ ป่ะเดี๋ยวมิ้นจะเดินไป flatiron นะคะ จะข้ามถนนเราก็กดอันนี้ก่อนจ้า แต่คนที่เนี่ยถ้าเขาไม่เห็นรถเขาก็คือจะข้ามกันเลยนะ แบบนี้ แต่คือมินไม่ได้รีบนะ มินก็รอได้นะคะ เริ่มมืดแล้วทุกคน ตึ้ง